อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากชวนมาร้านนี้จริง ๆ เลย ชื่อว่าจงกัวหมิงถังสาขาบางนา จงกัวแปลว่าประเทศจีน หมิงถังแปลว่ามีความหลากหลายของเมนูนะคะ มาคุยกับเชฟและเป็นที่ปรึกษาด้านอาหาร เชฟซุนอี้เหวย你好สวัสดีค่ะ
你好，你好，
你好你好โอเค เชฟจุนก็จะมาบอกจงกัวหมิงถังสาขาบางนาของเราเป็นอย่างไร
你好。中国名堂店是以这个中国的川菜、湘菜以及新融合菜为特色的一家餐馆，然后结合本地的食材。
วันนี้มีทั้งเสฉวน มีทั้งเซี่ยงไฮ้ แล้วก็มีทั้งหูหนาน และกวางตุ้งนั่นเอง เริ่มตั้งแต่เมนูแรกกันเลยดีกว่า
那诸葛烤鱼这道菜是中国四川的一道特色菜，它以麻辣鲜香为主。我们是采用的咱们泰国本地产的一种海鲈鱼，现杀现做，突出这个口味麻辣鲜香。
เครื่องปรุงเสฉวนอัดแน่นมาก เป็นปลากระพงสดสดในประเทศไทย ยังมีปลาอื่นๆให้เลือกอีกด้วยนะคะ ว่ายน้ำอยู่ในตู้หน้าร้านสดๆเลยค่ะ ไปเมนูที่สอง
排骨，意大利黑醋小排配米酪，特色风味菜，它以酸甜为主。
ซี่โครงหมูจะนุ่มมากๆสำหรับซอสสีขาวทำจากข้าวเคี่ยวกับนม เป็นเหมือนนมข้น ราดซอส balsamic แบบอิตาลีเปรี้ยวหวานลงตัวมากเลยค่ะ
馋嘴大牛蛙，然后我们采用的是在本地选用的、选地本地的清水养殖的大牛蛙。
ค่ะ ค่ะ
每只重量达到500克，牛蛙越大，肉质口感越嫩越有弹性。
ค่ะ
我们加了这个小米辣，然后青笋以及还有这个子姜，在一块，然后烧制。
ไปเมนูต่อนะจ๊ะ
有机菜心烧腊味这个菜是我们采用的这个菜心啊，是我们餐厅和这个有机农场合作的
ค่ะ
种植的一个有机的菜心，再加以这个腊肠啊。
เมนูนี้ดูธรรมดาแต่จานนี้สุดพิเศษเชฟเล่นไฟเก่งมาก ผัดออกมาได้หอมกรุ่น ผักกวางตุ้งยังคงความกรอบเขียวและมีรสชาติค่ะ ไปต่ออันนี้
六菌炖土鸡选用的是本地散养的2年的老母鸡，加以6种野生菌啊，在一块儿炖制4小时啊。6种菌采用的都是羊肚菌、虫草花、花菇、松茸菌、竹升、鹿茸菌。
เป็นไก่ตัวเมียเลี้ยง2 ปีเห็ดอีก6อย่างตุนไปอีก4 ชั่วโมงจ้าไปขนมบ้างสิ
明堂手打糍粑，我们在这里用的是本地产的这个糯米，然后我们蒸熟了之后，把它放到石臼里面，用手用锤子敲打，再经过榨汁。
จิ้มถั่วบดอร่อยมากเลยนะคะ เปิด 11 โมงถึงตี 2มีห้องจัดเลี้ยงเยอะมากหรีดต้องการันตีจงกัวหมิงถังสาขาบางนาอร่อยเลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านจงกัวหมิงถัง สาขาบางนา ตั้งอยู่ติดถนนเทพรัตน์ใกล้กับศูนย์การค้าเมกะบางนา และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านจงกัวหมิงถัง สาขาบางนา คือเมนูนี้เลยครับ
ติดตามข้อมูลดีๆได้เลยนะคะ โปรโมชั่นเลิศๆทั้งนั้นเลยผ่านช่องทางที่หลีขึ้นให้ไว้
一定要来品尝。